สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องของแพนนะคะ วันนี้นะคะแพนก็เพิ่งซื้อ Pad Thai กล่องมานะคะทุกคน ซึ่งใช้เวลาในการทำเพียงแค่ 3 นาทีค่ะ ก็กินได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผัดไทยนั้นนะคะ มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็มาจากประเทศอะไรนะคะ ลองเชิญชมได้เลยค่ะ ค่ะนี่นะคะก็คือผัดไทยนะคะทุกคนคือ แพนเขาบอกว่า ready in 3 minutes ก็คือเสร็จภายใน 3 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ ก็บอกว่ามี 12 กล่องนะคะเนาะ ก็เดี๋ยวลองดูว่าอันนี้มาจากประเทศอะไรนะคะ ค่ะเดี๋ยวดูโอมาจากประเทศเวียดนามค่ะทุกคนไม่ใช่ไทยเนาะแต่ว่าก็คือเป็นผัดไทยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูนะคะ ค่ะทุกคนแกะมาแล้วนะคะข้างในเนาะเปิดดูข้างในนะคะ ก็จะ เรียงแบบนี้เลยนะคะ ก็เมื่อกี้บอกว่ามีด้วยกันทั้งหมด 12 กล่องนะคะ อันนี้ก็ข้างในนะคะ หน้าตาก็น่ากินอยู่นะคะ อ๋อเขาก็มีวิธีทำให้นะคะว่าทำยังไงนะคะ ก็ให้เราเปิดนะคะ เปิดก่อนแล้วก็ อ๋อ แล้วก็เติมต้มน้ำนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ไปข้างในตอนนั้นก็ รอนะคะ 3 นาทีนะคะแพนคิดว่ามันจะคล้ายๆกับ มาม่าค่ะทุกคนเวลาเราต้มมาม่าที่บ้านเราเนี่ยค่ะเราก็ต้มน้ำร้อนก่อนแล้วก็ค่อยมาเติมลงไปในมาม่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงจะประมาณนี้นะคะ จากรูปภาพแล้วก็ จากวิธีทำที่เขาให้มานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต้มน้ำกันนะคะทุกคน ตอนนี้แพนก็แกะออกมาแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเปิดข้างในกันดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะข้างในก็จะมี ตัวเส้นให้เราเนาะ ก็มีเครื่องปรุงมีหอมนะคะ แล้วก็มี พวกผักนะคะ พวกผักแห้งเนาะ แล้วก็มี ซอสนะคะ เดี๋ยวแพนก็จะแกะ เส้นลงไปในนี้นะคะ แพนก็แกะเส้นลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ จะเติมน้ำลงไปนะคะ น้ำที่เพิ่งต้มเสร็จเนาะ ให้มันท่วมนิดหนึ่งนะคะ จากนั้นก็รอนะคะ เดี๋ยวปิดฝาไว้ ปิดฝานะคะ ปิดฝาแล้วก็รอ 3 นาทีนะคะ เหมือนที่เขาบอกไว้ให้เมื่อกี้เนาะ ค่ะทุกคนก็ครบ 3 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำออกนะคะ ที่เทน้ำก็ง่ายมากนะคนนี่มันจะมีรูให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็แค่ ถูไปนะคะ เดี๋ยวเพนจะต้องใช้2มือนะคะทุกคน ค่ะก็เทน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมเครื่องปรุงลงไปนะคะ เครื่องปรุงที่บอกเมื่อกี้นะก็จะมีหอมเจียวนะคะ แห้ง แล้วก็ผักนะคะ ผักแห้งเนาะ แล้วก็ซอสนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแพนก็จะลอง ผสมเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วดูว่า รสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็คนผสมกันแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแพนจะลองชิมนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แพนก็ลองไปแล้วนะคะ รสชาติมันก็โอเคอยู่นะคะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยถูกปากนะคะ เดี๋ยวแพนก็จะใช้ ซอสน้ำมะขามนะคะ ซอส Pad Thai ตัวนี้เนาะ แพนก็จะเอาไปอุ่นไมโครเวฟสัก2นาทีนะคะ แล้วก็มาราดตรงนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะใส่ พริกผงลงไปนะคะ พริกป่นเนาะ พริกป่นนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะใส่ลงไป ใส่ไปเลยนะคะ อุ๊ย เยอะไป <laughs> แล้วก็เดี๋ยวแพนก็จะเอาซอสไปอุ่นก่อนนะคะ ได้ซอสมาแล้วนะคะทุกคน อุ่นมาแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะอุ่น2นาที แต่คิดว่า1นาทีก็น่าจะโอเคนะคะ มันร้อนๆนะคะเนาะ แล้วก็ราดลงไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามันจะใช้ได้ไหมนะคะ เดี๋ยวคนแป๊บนะคะ วันนี้ไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ ก็เลยต้องวางๆแล้วก็หยิบๆขึ้นมานะคะ ใส่ไปแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่ใส่ซอส Pad Thai ของพันท้ายนรสิงห์นะคะ แล้วก็หลังจากที่ใส่ พริกป่นลงไปนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแพนชิมแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่ได้กินให้ดูนะคะ อร่อยนะคะทุกคน ก็คือ จริงๆมันก็รสชาติก็โอเคอยู่นะคะเนาะ แต่ว่ามันไม่ค่อยถูกปากแพนเท่าไหร่นะคะ แพนก็เลยใส่พริกผงแล้วก็ซอส Pad Thai นะคะ ของพันท้ายนรสิงห์เนาะ มันก็ทำให้รสชาติมัน ถูกปากแพนขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ก็โอเคอยู่ค่ะ มาค่ะทุกคนเกลี้ยงเลยค่ะ <laughs> สงสัยอร่อยจริงๆเลยใช่ไหมคะ อร่อยมากค่ะทุกคน ค่ะลองซื้อกันดูนะคะ ถ้าใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะ มันก็สะดวกนะคะ แล้วก็ถ้าเราปรุงเหมือนแพนเมื่อกี้นะคะ ก็จะได้รสชาติที่ถูกปากนิดหนึ่งนะคะ แต่ละคนก็อาจจะไม่ได้ชอบเหมือนกันนะคะ ก็ บางคนก็อาจจะชอบตามที่เขา มีเครื่องปรุงแล้วก็ เมื่อเราปรุงกับเครื่องปรุงของเขาแล้วนะคะ แต่บางคนก็อาจจะต้องมาปรุงเหมือนแพนอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอแพนปรุงปุ๊บนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ หมดเลยค่ะ <laughs> เกลี้ยงค่ะทุกคน
ค่ะทุกคนก็หมดไปแล้วนะคะ แพนก็กินอย่างอร็ดอร่อยเลยนะคะ หมดเกลี้ยงนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการรับชมนะคะวันนี้เนาะแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนเก่าทุกคนนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กันเสมอนะคะ ขอบคุณสำหรับ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์ที่ให้กับแพนนะคะ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ทุกท่านนะคะ สู่ช่องเล็กๆของแพนค่ะ ก็ฝากช่องเล็กๆของแพนไว้ในดวงใจสักช่องหนึ่งนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับแพนด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่แพนต้องไหว้มือเดียวนะคะ เนื่องจากอีกมือถือกล้องนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ ค่ะ ก็ขอให้วันนี้นะคะ เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย